สวัสดีครับ สวัสดีครับย่ำเช้าครับมื้อนี้ เดี๋ยวส่องสายไปเลยครับ ยานี่มาเบิ่งแล้วครับ มีเห็ดปวกครับได้เห็ดปวก หมู่หนึ่งครับเนี่ย ถ้าบ่หลายปานใดเดี๋ยวหาหมู่มันกันครับเทียมันได้ อ่ะลุยกันเลยครับฮะดำพี่โอมานี่ มานี่ นี่เห็นบ่เห็ดเนี่ย เนี่ยพามา ไปลุยกันเลยครับ กี้นี่ก็ได้แล้วป้างม่วงนี่ครับเดี๋ยวไปหาอีกครับพี่มันพ่ออีก เห็นพ่อแกงเลย เห็ดปวกจิกครับนี่ เดี๋ยวไปหาอีกครับเพี้ยนพ่อ ว่านนี่ก็ได้อยู่นี่อยู่ว่าบ่หลายปานใด เอามาลุ้นกันเลย ว่าสิมีบ่ เห็ดปวกมันอยู่น้ำสวนบักม่วงนี่ครับ ทุกปีทุกปีก็หาน้ำจังสี่ละ ตอนก็เป็นหมู่บ่ใหญ่เนาะ มาลุ้นกันครับว่าสิพ่อบ่มื้อนี้ ก็อยู่น้ำดินน้ำเพิ่น เฮ็ดอิหยังบ่ล่ะ กันนะขอเบิ่งกันนะ อันนี้ก็ปวกปวกอยู่แต่ว่าปวกเน่าปวกเน่าเปื่อยไปละ ตะขามัน โอ้นี่ดิดอกหนึง มันบ่อยู่เป็นหมู่ใหญ่ครับหมู่เป็นน้อยๆหมู่ละดอกสองดอกอืม กำลังปรุงเรื่อยๆมั้ง นี่ครับ เขาเอามีดตัดเอาเลยครับ เลย โอ้ก็มีหน่อยแต่ว่า งับไปเรื่อยเนาะครับ เยันพ่อ โอเคครับไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะครับไปละ เฮ้ยพี่โอไป ไปเห็ดปวกใส่กันเนาะ ตะเกาก็อยู่แถบๆนี่นะครับมันหลายนี่โซนๆทั้งนี่แหละ เคยได้เนาะทุกปีเนาะ ไปครับลุยกันเลย อ่า เห็นเหรอครับ แม่ง ไก่เคียเบิด สุดยอดเลย หมูบักไงเลยครับ นี่พี่ อ้าวไก่เขาเคียเบิด เกือบมาประทันตัวเนี่ย ไก่เคียเหรอ นี่ นะ ตั้งกล้องเก็บกันแบบที่นี่ ครับสวัสดีครับมา เจอแล้วเจอดีเข้าให้แล้ว ค่อยๆเอาครับ โอ้เสียดายไก่เคียเด้ มันมาสวยนี่บ่ได้เด้นี่ครับ ไก่เคียมุนบัด ตัดเอาตัดเอาเลย ไปแกงแล้วเก็บบักไส้แกง แกงใส่บักไส้ครับ เห็ดปวกห้อง ช่วงนี้ครับ ช่วงปลายฝนนี่แหละ มันที่ออกดี โอ้ท่านตอนมันจุ่มเนาะ ดอกจุ่มยังดีแซ่บครับดอกจุ่มแซ่บแซ่บกว่า แซ่บกว่าหลาย ดอกบานกับเจ้าแล้ว สุดยอดเลย กินเท่าแรกครับของปีเห็ดปวก การออกหลายรอบแล้วบ่ท่านผู้เฒ่าแล้ว เขาจะเอามาสำรวจเลยครับ เบาแห้งว่าได้พักเพื่อน เที่เจ้ากายมานี่เสร็จเลยเลยเนี่ย เบิ่งกันยาวๆครับ แม่ก็อยู่เมื่อนี่ ยันได้ล่างแกงเองอยู่ดอก เพิ่งทง โอ้ยอยากเข่าเนี่ยนะครับ อยากรุดล่ะ ออกแต่วานนี่คือ ดอกจูมเฮียเบิดล่ะ แกงราคามันก็แซ่บดอกเห็ดปวก ถือว่ามูใหญ่เติบอยู่ ถือว่าใหญ่เติบ บง นี่ครับ หลายเติบอยู่ ก็ได้แกงครับ อ่ะ ไปรุ่นกันครับไปหาอีก เพี้ยนมัน พอได้การแล้วพอได้แกงแล้ว ไปหาเราอีกครับเพี้ยนพ่อ ครับเบิดบุญแล้ว ไม่ได้กินดอก เก็บผักใส่ครับ ปลูกไว้ แถวบ้านเขานี่แหละ โอ้แตง ได้บักแตงพอดีครับหน่วยหนึ่ง เจอบักแตงหน่วยใหญ่เลย เนี่ย ปลูกไว้อยู่สวนพอดี เจอบักแตงพร้อม บักทั่วพร้อมหมากหนึ่ง บ้านๆเลยครับ ตามบักแตงพร้อมโอ้เหมาะเลยเข้ากันแจ๊บ ไม่อีกหมากบ่ บักใส่กัน ผมอำแลมจักหน่อยครับเป็นแหล่นเป็นแหล่นจักหน่อย แกงบัก แกงเห็ดใส่บักใส่ เป็นหยอดงามเลยผักใส่เฮา เยอะแยะ พอแล้วมั้ง บ่หลายปานใดเขาเก็บดอกบักอื้อพร้อม เห็นดอกมันหลายๆแต่ดอกมันเลย หามันแซ่บ ไป ใส่มันกันเลย ยอดมันไม่ต้องเอาหรอกแต่ดอกมันก็หลายล่ะ เยอะแยะครับ เก็บไปเลย นี่ อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วครับ โอเคละพอได้แกง นี่ ต้องเห็ดปวกปักแตงครับ ไป กลับเลยครับบัดนี้ เห็ดเมนูกัน แซ่บๆครับมื้อนี้ นะครับ ล่างเห็ดกันเลย เป็นเห็ดปวกตาบครับตาบไงเด้เนี่ย ไม่ต้องล้างยากครับผม ก็สำนึงนะครับนี่ สวยๆเลย แค่นี้เป็นเห็ดบานล้างยากเห็ดบานมือเห็ดจุ่มครับ ล้างเพราะสำนึงไม่ต้องล้างครับ กระตัดออกไปเลย ถ้าความบานมัน นี่ แกงสดน้ำกลกโกกครับขมอำลำนิดหน่อย เอาใส่ปักใส่เนาะ ที่ต้องไปเลาะเบิ้งหลายๆหม่องครับ ถ้ามันแกงกินซะเกินมื้อแลงเปลี่ยนออกอีก มื้อแลงก็ออกอีกครับแต่ว่าออกสิบ่หลาย นี่ ดอกซ้ำนี่ครับพอดีกินเพิ่นเห็ดปวกนี่ พอดีกินเลยซ้ำนี่ อ่ะ เวลาล้างนิดหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับผักเขาก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาเห็ดเขาก็เรียบร้อย เดี๋ยวมีเทคนิคเล็กน้อยๆครับมาบอก นี่เห็ดเขาพอดีแกงก็เจาะครับ เติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำ แล้วก็เกลือลงไปครับ เทคนิค จังสะอาดดี นี่ ง่ายๆครับ มาเริ่มตำกันเลยครับ หาเครื่องกัน หาซื้อปลาแดกปลาล่ากันครับโอเคครับ ตำหมักแตงเขา สดๆเลย สดมากครับ กับบักทั่วหน่วยหนึ่ง ตำใส่กันเลย ให้กินง่ายๆครับบ้านๆเขา หาได้หาแล้วก็มาเฮ็ดกินเลยครับแซ่บๆไม่ไหม้สดๆสดๆเลย พอดีเลย ครับ มาแล้วตำบักแตงเขา โอ้กรอบครับ สด สดครับไม่ต้องฟานออกเลยครับ ย่อมๆเลย ฝานลงไปเลยครับโอ้กรอบครับ ไม่ครับ ยำลงไปเลยเพราะเป็นแก้ว ปลอดสารเคมีครับ เอาให้หมดเลย เรียบร้อยครับ ร้านละเดี๋ยวเบิ้งเห็ดเนาะครับข้างน้ำเรียบร้อย ใช้ตำบักพริกกับปลาแดก เอาเห็ดเอาลงเลย มันเน้นสดน้ำ น้ำโคตรเยอะ ทอดปลาทูตามไปเลยครับ สองอันหาทอดอยู่ป่ะ
ขอโทษ โทษ
ใส่น้ำมันอยู่ มันก็หน่อยเนาะ
ชื่อ
จักโตสองโตอิ่มอยู่
เมียว
ทอดปลาทูครับประเทศนี้ เดี๋ยวเพิ่มมาลงเดือดเดือดกัน เดือดเตยครับสวัสดีค่ะกันนะ นี่ มานอนน้ำพอครับเมื่อเนี่ย หยุดเสาร์อาทิตย์ โชว์ฝีมือทอดปลาทูเนาะ
ทำไปว่า
อืม อ้วน อยู่ปหนึ่งครับน้ำหนักสามสิบ สองกิโล ก็จะขึ้นปสี่ปห้าเป็นร้อย เอาใส่ นี่มาห่อนปานนั้นเนาะใส่ โอ้น้ำโคตรไหลาย สดน้ำเนาะครับ เอาผักลงเรียบร้อยแล้ว ผักใส่ห้อง อาทิออเจาะมันอเจาะกันน้ำเยอะครับ ชิมกัน นะกลมกล่อมดีอยู่ ทอดเองเลยครับเรียบร้อยแล้วสองตัวนึง ตำแตงเขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอตะแกรงเห็ดกับทอดปลาทูครับ สุกแล้ว ปึ๊บ เอ้ยเรียบร้อย นะครับเมนูวันนี้เนาะ ห่อนๆได้แกงเห็ดปวกตำบักแตงทอดปลาทูครับแซ่บๆครับไป <coughs> มามา ไปกันเลยครับ เมนูยำเศร้าๆ เรื่องเขา
เฮ้ย
กินข้าวเนี่ย น้ำกินบ่
กินตัว
ปลาทูเนี่ย
จ้าบ่
เนี่ยผู้ใด
วันไปเรียบร้อยพอดีหน่อยๆให้ปวกไม่ไปซองมึงอีกไม่ชอบ
อยู่ต้นทอนขังสากู มีแต่เห็ดปวกตาปีนี้บ่เกิดจักเที่ย
บ่
ได้เยอะเป็นสิบกว่าดอกหรือดอกห้าดอก
เนี่ย
โอ้ยมันเลยตนเงิน เก๋เด้
เนี่ย
เดี๋ยวหาเขาเห็นแล้วเลยมีแต่หญ้า <laughs> มันสิปงได้จังใดสิพองว่ามันสิปงมันสิปงนี่เขาใส่มาปง
เนี่ยปวกลายบ่
อืมมันบ่มีเขาเลย
กลับไปป่านตัวมันแล้วเด้อ ก็จำได้นั่นแล้ว
แม่นอีหลีเปลียงมันพร้อม
อืม นี่คุณว่าหอบไหนใครอยู่ หอบไปง่วงไหม งูกินบ้างกินแล้ว
มันสิบ่กิน บ่เกี่ยวคือบ่เอาหยังว่ามาให้งัวแม่กวนนั่น
มันบ่อยู่
เขาฉีดยา
บ่
บ่
อืมรถ รถมันเตะ
ลูก ลูกกินข้าวเที่ยสอง ตีหนึ่งเพื่อน
ขึ้นอยู่
อยาก ให้เนี่ย เที่ยสองนั่น อีซื้อเกียบไม่ได้ตู้เย็นไว้มาสิเลี้ยงวัน
คือเจ้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดยุนบ่เฮ็ดร่วมกันหรือบ่ บ่
รวมเอาของไผ
เอาสิทธิ์นะ
หัวบ่แล้ว
คนละทงบ่ เฮ็ดหน้าโน่นบ่
ฮะ
เฮ็ดหน้าโน่นบ่
โน่นใส่กูมันสิมีนาโน่นนาโน่นกูปลูกมันบ่ล่ะ
บ่ มันต้องเทิงแหลมๆบ่คิดของ เอาปุ๋ยลงมาบ่
ฟังทางด่วนก็ไปมีสองให้
ของให้กินของปุ๋ย
อืม แล้วก็ ทางซื้อน้ำมีน้อยอีก
ลองเงี้ย
อืม เฮ็ดสู่เฮียนใหญ่กินหกเจ็ดปีละ
หน้าเอ้ยปุ้ยเลย
ให้บักซีเฮ็ดเอาจักเที่ยนะ
อืมนี่ต้นเนาะ
อืม
เป็นงามของเพิ่นเนี่ย
ในการของมันอยู่
ดูแลดีดี
มันวานสองเที่ยตัวนี้
อืมต้องกี่ได้
วานที่แรกบ่ได้ผลบักแดงตีมาอีก
ไปหินเจียเจียมันลง
ได้บาดนี้ บ่แม่นดอก ที่มัน หินเฮ็ด หะแหลนๆ เล่งปานใดก็บ่
ฮะ
ตัดให้ โรงเรียนอยู่บ่ได้
เอาไปพูด คนนึง
เป็นไปซื้อลูกชิ้นจักเที่ยคือไปบ่
ไป
ยายเลือดบ่จักซื่อๆบ่ซั่นแต่ว่ายายเขียวจักอยู่
ข้าวเหนียว
ซื้อว่าไหนก่อน
ว่างเลย เอาไปเตยได้
โอ้น้องใบเตย
เก่าหน้าคือหลายค่ะไม่ปวก
กินได้แต่น้ำเด้ทุกมื้อเฮ็ดบวกเป็นเฮ็ดจำบ่ตีไว้อยู่
เขาจะเอาไปเก็บไว้ในบ้านนั้นเนี่ยได้เงี้ยก่อน
ยำบ่ขาด
ได้เยี่ยมเยี่ยมสั้นไปเก็บ
โอ้ยเมียหมวกเลย
จะได้ภาษาใหม่อยู่บ้าง
ได้
ไปเลยวะ
เดี๋ยวให้แล้วมื้อนี้ก็บ่แล้วมื้อนี้ลูกขึ้นเดี๋ยวเลย เบิดละสิมาตัดอีกอยู่มื้ออื่น คันกูสิมาปลุกไอ้พงไอ้เฒ่าเฒ่า
ตัดทีเฉยเอาตัวนึงแล้วเร็ว ตัดจำไรบ่แล้วง่ายเร็ว
โอ้ยก็พอแต่ให้ได้ดีล่ะ
ได้ดีในเขาบ่มีอ่ะ มันบ่มีเขาเนาะ
แต่ป่านนั้นพ่อได้กูตัดไอ้พง แล่นหลำน้ำก้นอีกอยู่โอ้ยมันเฮ็ดให้อยากอายเขาเจ้านอนนี่วะ
บ่ตัดง่ายคือมีน้ำเลย
อืม
มีน้ำมันกดบ่ลงเลยมันต้านน้ำไหม
มีก็สร้าง มีน้ำบ่มีน้ำก็สร้างเลนคันหญ้าจังซี่บ่
ตัดยากเด้อ
ไผก็ว่าไผโลดหญ้านกเขาใบน้อยๆแหลมๆมันสิแล้วไปนำใบตัดเลย
ใช่ ปลาก็บ่กินเลย ยังไม่เหลือตัวนึง เดี๋ยว มากินต่ำเนี่ยก็มีแต่กลางไปเห็นมา ขี่มัน
ไม่โดนหน่อย
มาบักดำ ไม่ไปเก็บมันพอคน บักดำ
เห็นบ่พอ
อืมเห็นนะเหยียบพร้อมละ เหยียบเห็ดพร้อม ไอ้ขามัน
ฮะ
ไอ้ขามัน เหยียบเห็ด อืม ผมอำลำดิ
เนอะมาเหยียบ
ผมว่า
มาเหยียบตักกันพ่อ มาเหยียบตักกัน
มาดู อืม หาว่าชิมมึงนั่นน่ะให้กินอยู่บ่ ชิมมึงกันนะ ชิมอยู่
ดูหนังมันเหนือ
น้ำมันจะชิมไหม สดเอา ดอกอื่น
ผมเจ็บ
อืม แซ่บแซ่บ เอา จับฉีดยาแล้ววะเท่าไหร่วะ
อืม
ผู้ใดบอกเพื่อนวะ
แพ้
คนบอกเพื่อนว่าวะ จำวะ ขี่ปลาทูครับ ผมอ่ำดำ
รู้ครับ บอกครับ
ได้แต่หมกแตง
ว่า
หมกแตงนี่เฮี้ยนเขาด้วย อ๋อเห็นบ่ดีมั้งเนาะแตงก็หมกทั่ว หมากหนึ่ง
ก็ละหมาดบอกครับ
อืม ผมก้อมเลย สดดีแซ่บครับ ดังกรุบกรุบนะ
พ่อพ่อจะเลือกไปหาแม่กระตูนหรือว่าพ่อจะ ไปกินปลาแซลมอน อยู่ประเทศไทย
ปลาหม่อนเนี่ย
แซลมอนไหมอยู่ร้านนั่นแหละ
บ่
แซลมอนเป็นตัวเลยจ้ะ
น่าอยากบ่
อืม
ไม่อยากกินบ่ เอากินยังบ่กินหมูบ่
พ่ออยากไปเออกิน
หมูหันบ่
แม่นบ่ครับ
พอมีเงินสั่นซื้อมาให้
พ่อใกล้จะถึงไหนล่ะ
ยังถึงสองหมื่นเนี่ย
ว่าสองหมื่นหรอ
แซ่บครับโอ้มือไอ้หลานนี่ดิ
อิ่มแล้วบ่
บ่ ดอกแกงเห็ดปวก คักเลย ขมอำลำครับ ตำบักแตง ปิ้งปลาทูครับหายเบิด แซ่บๆครับมื้อนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ